สวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับรถยนต์มือสองขอนแก่นด้วยนะครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมมี Toyota hilux revo นะครับผมคันนี้นะครับเป็นปี 2019 เป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับผมวันนี้นะครับผมหารถสภาพสวยๆเดิมบางทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับคันนี้ซื้อไปพร้อมใช้งานครับผม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนน็อตฝากระโปรงหรือว่าน็อตท้ายนะครับเดิมๆภายในตัวรถนะครับเดิมๆเลย คันนี้สีเดิมทุกชิ้นจากโรงงานเลยนะครับผมคันนี้ไม่มีน็อตขยับไม่เคยชนด้านหน้าด้านหลังนะครับเดิมๆทั้งคันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูภายนอกนะครับ ภายนอกนะครับจะเป็นโคมไฟหลอดนะครับเดิมๆเลยโคมไฟครับไม่มีการเปลี่ยนนะครับ ด้านหน้านะครับสวยงามครับผมด้านหน้าแทบไม่มีตำหนิเลยนะครับก็จะมีรอยพวกก้อนหินโดนตามการใช้งานเลยนะครับ ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วแต่ผมขอรีบอธิบายหน่อยนะครับผม ล้อแม็กนะครับขออภัยครับเป็นล้อกระทะนะครับ เดิมๆเลยเป็นยางมิชลินนะครับผมอันนี้เป็นสัปดาห์ที่47ปี2020นะครับผมสภาพยางถือว่ายังโอเคเลยโช้คนะครับด้านในเดิมๆนะครับผม โลโก้อะไรอยู่ครบนะครับไฟเลี้ยวนะครับผมอยู่ตรงกระจกมองข้างตัวนี้มีคิ้วกันสาดให้ด้วยนะครับผม ด้านในนะครับ แผงประตูฝั่งผู้โดยสารนะครับผม ไม่มีรอยแตกหักรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับผมสวยงามเลยนี่เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผม สวยงามครับตะเข็บอะไรเดิมๆครับ ตามซอกตามมุมครับรอยเม็ดอาร์ตนะครับเดิมๆจากโรงงานภายในนะครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับ มาดูเบาะกันครับ เบาะนะครับไม่มีรอยขาดรอยย่น รอยการเย็บนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับ ภายในสวยครับผม เรามาดู ด้านในกันบ้างครับดูตรงแอร์แบ็กนะครับคู่ด้านหน้านะครับจะมีฝั่งตรงนี้แล้วก็ฝั่งพวงมาลัยนะครับผม ดูคอนโซลครับคอนโซลสวยครับ คอนโซลสวย ไม่มีรอยแตกหักนะครับผม ดูครับช่องเก็บของนะครับคู่มือเอกสารตัวรถนะครับอยู่ครบนะครับผม คู่มืออยู่ครบเลย ภายในสามารถเก็บของได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผม ภายในโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะพามาดู ครับคิ้วกัน ตรงที่กันแดดนะครับผม สวยงามครับเพดานด้านบนนะครับ สวยงามขาวสะอาดนะครับผม ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอรีบอธิบายหน่อยภายนี้เดิมๆนะครับท้ายเดิมๆเลย อันท้ายเดิมๆแต่ผมจะเปิดให้ดูนะครับผม โอเค ท้ายนะครับ เดิมๆท่อสเข็บน็อตนะครับไม่มีขยับสักตัวนะครับผม ภายในสวยนะครับ ภายในสวยเลยเดิมๆนะครับคันนี้ ขอปิดก่อนนะครับ เดิมทั้งคันครับคันนี้ พวกตะเข็บอะไรเดิมทุกอย่างครับแต่ผมจะเข้าไปด้านในกันตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับผม ครับผมเรามาดูในส่วนของตัวภายในรถกันนะครับผม แผงประตูนะครับเดิมๆเลยแผงประตูนะครับไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นนะครับสภาพสวยงามนะครับผมตะเข็บต่างๆนะครับเดิมๆเลย น็อตนะครับไม่มีขยับนะครับ ตะเข็บต่างๆเดิมไม่มีขยับสักตัวภายในเดิมๆไม่มีการทาสีเพิ่มนะครับผมเรามาดูเบาะกันนะครับ เบาะนะครับสวยงามครับผม เบาะเรียบง่ายสวยงามครับ เบาะไม่มีรอยขาดอะไรทั้งสิ้นนะครับผม เรามาดูในส่วนของตัวพวงมาลัยกันครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านหุ้มด้วยหนังนะครับ เดิมๆเลยนะครับพวงมาลัยไม่มีรอยขาด รอยขีดข่วนนะครับผมแอร์แบ็กคู่ด้านหน้านะครับอยู่พวงมาลัยกับตรงนั้นนะครับผมฝั่งทางนั้น เลขไมล์คันนี้เรามาดูกันครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ 290,000 กว่าโลนะครับผม เนื่องจากว่าเมื่อกี้ฝนตกนะครับผมต้องขออภัยด้วยแต่ผมตัดคลิปให้แล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงนะ เมื่อกี้ฝนตกผมเลยได้ตัดวิดีโอเลยนะครับผม แต่คันนี้ต้องเหยียบคลัตช์นะครับผมเหยียบคลัตช์สตาร์ทนะ คลัตช์ให้สุดนะครับ โอเคครับผมภายในนะครับเดิมๆเลย คอนโซลด้านหน้านะครับสวยงามครับไม่มีรอยแตกหักอะไรทั้งสิ้นนะครับผม อะไรเดิมๆนะครับตัวนี้ ที่ปรับอากาศแล้วก็ช่องแอร์อะไรต่างๆก็อยู่ในส่วนตรงนี้นะครับผมนี่มีเกียร์ manual 5 speed นะครับผมแล้วก็มีโหมด Eco โหมด Power นะครับผมโหมดประหยัดพลังงานแล้วก็โหมด เพิ่มความเร็วของตัวรถกันนะครับผมเป็นโหมด ต่างๆก็จะเป็นประมาณนี้ภายในนะครับสวยงามครับผม ที่ด้านบนนะครับไฟเปิดปิดปกติทุกอย่างนะครับแล้วก็ที่ใส่ของพวกหิ้งพระแว่นตานะครับผม ครับแผงกันนะครับนี่ของคนอื่นไม่เกี่ยวนะครับก็จะเป็นประมาณนี้สวยงามครับผมเพดานด้านบนสวยงามนะครับ โอเคตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูนะครับว่า เดิมไม่เดิมนะครับแต่ตอนนี้ฝนตกแล้วตกนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูคร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับผม น็อตเดิมๆทั้งสองฝั่งนะครับ พวกตามตะเข็บอะไรเดิมๆนะครับผมแผงดูเพจครับ เพจเดิมๆเลยอะไรเดิมๆทุกอย่างนะครับผมพวกตาม คานด้านข้างๆนะครับสองฝั่งนี้จะเหมือนกันนะครับเสียงเครื่องเป็นเครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับผมเบรก ABS อะไรอยู่ครบนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ โอเคครับเราจะมาสรุปราคากันนะครับผม สำหรับราคาของ Toyota hilux revo นะครับคันนี้กระบะตอนเดียวปี 2019 นะครับผมราคาคันนี้นะครับอยู่ที่ 360,000 บาทนะครับผมราคาอยู่ที่ 360,000 บาท ใครสนใจนะครับผมซื้อเงินสดนะครับราคาอยู่ที่ 360,000 บาทนะครับผมแล้วก็สามารถต่อรองราคาเพิ่มได้นะครับผม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ